สวัสดีครับ วันนี้จะมา Review เก้าอี้ยี่ห้อ Blackdeer นะครับ รุ่น Otaku นะครับ อันนี้ก็เป็นสีออกครีมๆนิดหนึ่งนะครับ น้ำหนักนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ 2 กิโลนะครับ นี่อันนี้มีการ์ดนะครับ ให้ดูว่าเป็นของแท้นะครับ นี่นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดสเปคให้ดูก่อน อยู่ไหนนะนี่นะครับ เขาจะบอกขนาดนะครับ บอกน้ำหนักนะครับ แล้วก็บอกเนื้อผ้านะครับ ตัวโครงเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนตัวเก้าอี้นะครับ จะเป็นผ้า ตัวนี้นะครับ ผมได้เอาออกมาจากถุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถุงเขาสวยงามมากนะครับ มีที่สะพายให้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเก้าอี้นะครับ พับแล้วนะครับ นี่ลักษณะของตัวอลูมิเนียมนะครับ เป็นโครงนะครับ แข็งแรงดีนะครับ สวยงามกางออกมาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ก็รูปทรงนะครับ เห็นไหมครับ curve สวยงามนะครับ ลองนั่งดูแล้วนะครับ นั่งสบายมาก อันนี้นะครับมาดูโลโก้นะครับ งานโลโก้นะครับเขาทำดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ กางออกมาแล้วนะครับ สวยจริงๆนะครับ ราคานะครับ 1,400 บาทนะครับ ซื้อใน Lazada ก็มีนะครับ ใน Shopee ก็มี แค่ search คำว่า Blackdeer นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้โดยรอบนะครับ อันนี้นะครับยี่ห้อมีโลโก้ติดข้างหลังนะครับ เนื้อผ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็น2ชั้นนะครับ นี้ที่ลองนั่งนะครับ ก็2ชั้นเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีที่วางแขนนะครับ สำหรับนั่งชิวๆนะครับ สามารถนั่งเล่นกีตาร์ได้นะครับ เหมาะมากนะครับ นี่นะครับ 1,400 บาทนะครับ หาได้ตาม Shopee Lazada นะครับ สวยจริงๆครับ มีอยู่สีด้วยกันนะครับ ผมชอบสีนี้นะครับ โอเคครับ